พี่ไอไม่ต้องกังวลนะครับ
ไม่รู้สิ พี่อดคิดไม่ได้ว่าทำไมทุกคนรอบตัวจะต้องเป็นอะไรกันไปหมด ทั้งพ่อ ทั้งแม่ ทั้งอิน และนี่ก็คุณปู่อีก พี่อดคิดไม่ได้ว่า พี่เป็นตัวซวยของบ้านอะ
พี่ไอห้ามคิดแบบนั้นเลยนะครับ พี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอะ คุณปู่เขาก็อายุมากแล้วส่วนอินหรือว่าพ่อแม่ก็เป็นแค่อุบัติเหตุอะ อินเขาก็ไม่ได้ป่วยแล้วอะเขาว่าไม่เป็นอะไรแล้วนะพี่ พี่ตาลก็ไม่ได้เป็นอะไรผมก็ไม่ได้เป็นอะไร
ตาลน่ะเหรอ นี่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้นะว่าตัวเองเป็นเพื่อนที่ดีหรือเปล่า เรื่องของเราก็
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยพี่ พี่แค่ยังไม่พร้อมที่จะบอกอะ พี่เลิกโทษตัวเองได้แล้ว
ชากลับไปทำงานเถอะ วันนี้ขอบคุณมากนะ ทั้งเรื่องที่มาดูแลคุณปู่แล้วก็เรื่องงานด้วย ถ้าไม่ได้ชา อาจจะเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นเราก็ได้
ถ้าพี่รู้สึกขอบคุณผมจริงๆอะนะ พี่ต้องเลิกโทษตัวเองได้แล้วเข้าใจไหม
ความคิดมันห้ามกันได้ที่ไหนหรอ ทำอะไรอะ
อยู่เฉยๆก่อนสิ รู้สึกอะไรไหม
ขนลุก
ผมแค่อยากจะบอกพี่ว่า ผมไง ที่มีพี่ ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมอยากมีชีวิตอยู่ต่อในทุกๆวันพี่ไม่ได้ทำให้ใครต้องเจอแต่เรื่องแย่ๆนี่ ผมไง ที่เจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็ตื่นมาเจอพี่ทุกวัน
บอกแล้วไงว่าอย่ามาทำอะไรแบบนี้ ไม่ชอบ
ก็พี่บอกเองนี่ ว่าพี่ห้ามความคิดตัวเองไม่ได้ ผมก็เลยต้องสร้างความทรงจำดีๆ เข้าไปแทนความคิดพวกนั้นเนี่ย ทางเดียวที่จะลืมความคิดแย่ๆ ก็คือสร้างความทรงจำดีๆเข้าไปแทน
ฉันยังคาดหวัง กับเรื่องของ เราได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหม